โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
Super Rich 1965 Original Exchange Expert Oriental Princess ตัวจริงเรื่องสกินแคร์ ออกเดินทางกันมาจนเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันแล้วนะครับ กับเทปกิจกรรมสุดพิเศษ The First Ultimate Rally Tropical Paradise จากจุดสตาร์ทที่ CDC ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยัง TC แรก จะมีอะไรรอเราอยู่บ้าง ตาม 2 คู่หูไปดูกันเลยครับ
มาถึงแล้วครับจุดหมายแรกครับคุณเพชรตะวันที่นี่คือปั๊มคาวเทคนะครับนครชัยศรีนั่นเองนะฮะอุ้ยผู้เข้าแข่งขันมากันเยอะนะ
โอ้โห ครับผม
นะฮะจุดแรกนะครับผมสปอนเซอร์ของเรานี่คือตรงนี้เลยนะฮะน้ำดื่มยี่ห้อสปริงเคิลนั่นเองนะครับ
Sprinkle ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเป็นเกมเดี๋ยวมีเกมแต่ละฐานเนี่ยซึ่งฐานเนี่ยจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าผู้คุมฐานอยู่ข้างหลังผม
มาตามไปดูกันครับครับเอ้าโห
เอาเลยไหมล่ะคุณเพชร สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เป็นคนมีห่วง
ห่วงยางมีรูแต่ห่วงยูมีเอง
ตะกี้เหมือนเตรียมกันเลย
กงยูแห่งประเทศไทย
กง
เอางี้ดีกว่าเกมทำอะไรเกมเนี่ย
นี่เราจะเอาห่วงของเราเนี่ยไปโยนนะครับตามนี่เลยครับขวดสปริงเกิลของพวกเรานะครับต้องขอขอบคุณทั้งสปริงเกิลแล้วก็ทุกๆคนด้วยแต่ว่าอันเนี้ยคือเราจะให้คะแนน100นะครับแล้วถ้าเกิดว่าโยนไม่เข้าเราจะหัก4คะแนน
ขวดน้ำ
แล้วคุณแต่ละคนเนี่ยจะได้กี่ห่วง
นะฮะ โอ้ก็ตะกี้เท่าที่ดูนะสถิติตอนนี้อยู่ที่4ห่วงนะ
4ห่วง
ตอนนี้สถิติ
คือเหมือน
สูงสุด
ที่4ห่วง
กับว่า
คือได้โยน5ทีมี
โดน
อ๋อได้โยน 5รอบ
5 ห่วง
ใช่
ใครเยอะก็คือถ้าเกิดว่าเก่งสุดคือได้5 max เต็ม
นี่
ใช่
อยู่
ตอนเนี้ย max score อยู่ที่4อยู่
สี่
แต่ว่าถ้าโยนไม่เข้าคือหักห่วงละ4แต้มเท่ากับว่า
ใช่
ฐานเนี้ยจะหักทั้งหมด20 แต้ม
20 คะแนน
ถ้าปาไม่เข้าเลยก็คือโดนหัก 20
พาผมกับเพชรตะวันไปเล่นหน่อย
ใช่ นี่เลยครับเชิญได้เลยตรงนี้
ไปลอง
ยืนตรงนี้เหรอ
ยืนตรงไหน
ยืนตรงนี้ห้ามเกินขอบปูนนี้
เฮ้ย
ตรงนี้นะดู
ผมลองแล้วยื่นสุดแขนเนี่ยยังไม่ลงเลยเนี่ย
ไม่
ยังไม่ลงเลย
ผมชอบท่ามาก ชอบท่าเขานะคุณอาจจะจบที่ลบ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
90ลบ100
ดูแล้วจำแล้วก็นำไปใช้
คุณน่ะไปทีละฐานเลยแล้วดูใครลบเยอะกว่า
ได้
ดู
เดี๋ยวจำเลยเดี๋ยวจำ
นี่ ทิศทางลมสวยๆไป
ไป
สวยเลยนี่
ลบ4 ก่อนเลย
สวยเลย
ลบ4ก่อนเลย
สวย-4แล้ว ไม่เอ้ยเกือบ
เฮ้ย
ลบ8ลบ8
เฮ้ยโอ้โห
เกือบแล้วเอ้ยเกือบว่ะจริง
ลบ 12
แม่นอยู่อ่ะ
แม่นนะ
ลบ10ลบ 16
แนะนำว่าสุดท้ายถ้าไหนๆโยนไม่ลงแล้วเล่นโบลิ่งเลย ปาให้ล้มเลย
เอางี้เลย เอาอย่างนี้นะ เก่งจริงๆเลยไมเคิลเนี่ย
ไม่รู้ไม่เดี๋ยวผมได้5
เอาให้ลงก่อนนะ
เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
ห่วง โอเค
ไม่ลงเลย
เพชรนะครับได้ตอนนี้ได้ทำทั้งหมดเต็มนะฮะเต็มแม็กที่เขาลบได้ก็ลบ20เต็มลบพี่เต็มลบเต็มลบ
ลบไป 20 แต้ม
ถ้าจากการวิเคราะห์นะ
มันยังไงมันยังไง
ผมคิดว่าถ้าโยนแบบที่เพชรโยนอะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แล้ว
น้ำหนักมันทำไม
มันไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องมีการสปินแต่ถ้าอย่างไอ้เพชร
พอได้
มันเด็กโยนอะ
มันโชว์มันเล่นไม่เป็นไง
มันเด็กโยนมันต้องสปินแบบนี้
เอาแบบตีกอล์ฟตีกอล์ฟเอาวัดลมวัดลม
วัดลมก่อน
อ๋อ
มา
โยนคองแล้วไปเก้าอี้ตก
นี่ไง
ไม่ครั้งแรกมันเป็นการเขาเรียกว่าลองเชิงก่อน
จากอันแรกแล้วเป็นไงฮะโอ้
เราเรียกว่ากระจอก
เอ้ย
เราโชว์พรสวรรค์เราหน่อย
อ๋อ เฮ้ยเกือบ
มันยากเหมือนกันนะ
ยากยาก
มา
ไม่
เรียบร้อยคนละ-20ไป
คือผมมาเห็นว่าเพชรมัน-20ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน้องจะเสียใจ
<laughs> อ๋อจะเอาตาม โอ้ย
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับแล้วพอที่พี่น้ากับพี่เต้ยบอกว่ามีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยสามารถโยนลงได้4ห่วงเนี่ยเฮ้ยเขาเก่งจริง
ครับ เก่งจริงนะครับผมแต่ยังไม่ถือว่า
เก่งจริงครับ
final นะเพราะว่าเกมของเรามีอีกหลายด่านเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้คุณผู้ชมลองเอาใจช่วยละกันว่าคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยนะครับเขาจะทำได้กันสักแค่ไหนเชียว
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ฮะ
มันหิว
อยากจะได้แบบอาหารอร่อยๆมาลงท้อง
ใช่ ฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวเราให้พี่น้ากับพี่เต้ยเนี่ยเขาจัดการ
ครับ
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยไปเป้าหมายถัดไปก่อน
นั่นก็คือร้านเจ๋งครัวชายทะเลเฮ้ยคุณอ่ะเดี๋ยวคุณต้องอยู่ตรงนี้
หิวแล้ว อ๋อเหรอยังไปไม่ได้เหรอ
คุณต้องอยู่ตรงนี้คุณต้องอยู่
ยังไปไม่ได้
ยังอยู่นี่ก่อนเหรอ
คือพวกผมเดี๋ยวผมไปก่อน
ใช่
คุณไม่มีสิทธิ์คุณอยู่ตรงนี้
แล้ว
ลองนะ
เราจะทำยังไงกันได้บ้างอ่ะพี่
ลองนะ
เอางี้แล้วกันคุณฟังแล้วกันว่าร้านนี้มันเจ๋งยังไงคุณไมเคิลฮะยังไงร้านนี้อ้าว
คือต้องบอกก่อนคุณต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยครับเป็นร้านที่ต้องบอกว่าพี่นิว ชัยพลเคยพาไปแล้วนะฮะในเทปสมุทรสาครถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยไปย้อนดูได้
ครับ
เป็นร้านอาหารที่แบบ top อ่ะ
และต้องบอกงี้ว่าผมไปเห็นเมนูของเขาแล้วนะฮะแกงส้มแปะซะมะละผัดไข่มะเฟืองมะไฟแตงพอแตงโมใจโยโฮ
ไปกลับไปทำงาน
ไป
ถึงจุดที่ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านจะได้พักผ่อนเอาแรง และอิ่มอร่อยไปกับอาหารทะเลของร้านเจ๋งครัวชายทะเล ก่อนที่ทุกคันจะต้องออกเดินทางไปยังจุดหมายถัดไปครับ
เอาคุณผู้ชมครับถึงแล้วฮะนี่เลยเจ๋งครัวชายทะเลครับผมวันนี้ตามรอยนิว ชัยพลกันนะฮะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยนำร่องความอร่อยไปแล้ว
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ยังไงดีพี่เคิล
เรามุ่งหน้าจาก TC1 เมื่อสักครู่มาตรงนี้นะฮะใช้ระยะทางเนี่ยประมาณสัก60 กิโล
ถูกต้องแล้ว
กิโลกรัม
กิโลเมตร
ที่นี่ครับเราอยู่ที่หมู่บ้านประมงนะครับตำบลพันท้ายนรสิงห์นะครับจังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะครับผมก็จะมาตามรอยความอร่อยนะครับผมของพี่นิว ชัยพลวันนี้ซัดให้เต็มที่กับอาหารทะเลแล้วก็ซีฟู้ดนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยนะครับผมมาอิ่มอร่อย
มันมาพักเที่ยง
มันมาพักเที่ยง
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้ครับเข้าในเถอะ
ไปครับไป
ครับ บรรยากาศภายในร้านตอนนี้นะครับผมก็เรียกว่าเต็มที่นะครับผมลมเย็นสบายแต่ว่าของคุณเนี่ยของหวานมาแล้ว
ของหวานมาก่อนแล้วอากาศมันร้อนไง
ครับผม
คุณจะเอาหน่อยไหม
เดี๋ยว
เล่นกันอย่างนี้เลย
กงยูเมืองไทยเขาทำแบบนี้เหรอพี่ นี่คุณให้เกียรติคุณเต้ยอโนไทยผมหน่อยเขาถือเนี่ยเขา
เร็วจังไง
เขาถือหนักนะฮะ
ครับหนักหนัก
เดี๋ยวนะแสดงว่าอันนี้คือพี่เต้ยสั่งมาแล้วเหรอฮะหรือยังไงครับ
คือผมก็เรียกว่าต้องดูแลทุกๆคนที่มาที่นี่เนาะคนที่เขามาเราก็เรียกว่าเสิร์ฟกุ้งหอยปูปลาให้
ไม่ผมเห็นคุณหยิบกินเองอะจ้วงกินเมื่อกี้
หาโต๊ะนั่งอยู่
คือไม่ใช่คืออย่างนี้คืออาหารที่เนี่ยคือเป็นเนื่องจากว่าปริมาณคนเยอะนะครับผมฉะนั้นเนี่ยอาหารเป็นบุฟเฟ่เดินหยิบกินได้เลย
อ๋
เอ้าแล้วพี่ก็หยิบมาหรือเปล่าล่ะ
หาโต๊ะนั่งอยู่หาโต๊ะนั่งอยู่
มาเดี๋ยวพาไปดูว่าอาหารเป็นยังไง
ครับผม
นี่ครับหน้าตาของอาหารนะครับ
ครับผม
มาถึงเนี่ยเจอชุดน้ำพริกก่อนนะครับผมมีมะเขือมีผักกาดอะไรนะฮะแล้วก็ถัดมา
ก็จะมีซีฟู้ดอย่างเช่นมีกุ้ง มีหอยนะครับมีปลาแล้วก็มีปูนะครับผมเรียกว่าอาหารทะเลเนี่ยจัดเต็มครบแน่นอนนะครับส่วนเรื่องความอร่อยเนี่ยนะฮะผมต้องบอกว่าอร่อยแน่ๆเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อคิวเพื่อรับอาหารกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้หิวมาก
จ้า
ไปครับผมลุยกันฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเพชรจะพาไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับว่าวันนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับและอาหารวันนี้อร่อยมากน้อยแค่ไหนครับตามมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอพูดคุยด้วยหน่อยครับผมคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สุพรรณีค่ะ
คุณแม่สุพรรณีครับคุณแม่ผ่านมาครึ่งทางแล้วเหนื่อยยังฮะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนขับ
แม่คิดว่าแม่จะได้กี่คะแนนวันนี้
เห็นบอกว่าจะตัดอะไรใช่ไหมคะ
ครับผม
คงไม่ถูกตัดหรอกเพราะว่า
ไม่ถูกตัดแน่นอน
มั่นใจในสายตาของสว
สูง
สูง
แหมคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่ Enjoy แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งทางยาวๆกันไปนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ บาย สวัสดีครับผมขอพูดคุยด้วยหน่อยครับโอ้โห อันนี้คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับหรือว่าเพิ่งมารู้จักตรงนี้ฮะ ถามใครได้อยู่
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ
มากี่คันครับวันนี้
มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 มา 3 คันนะ
3 คันแล้วครับแม่ เรียกว่าคัดกันมาแล้วนะฮะผมสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมของเราครับเหนื่อยยังฮะ
ยังฮะยังได้ไม่ถึงครึ่งเลย
หมายถึงเล่นมุกเหรอฮะ
ไม่ทำระยะทาง
<laughs> ตลกตลาดเลยครับผมถามนิดนึงนิดหน่อยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เราติดลบไปเท่าไหร่แล้วฮะ
อย่างน้อย50นะ
เดี๋ยวนะด่านแรกเนี่ยเขาเต็มที่ลบ20พี่ลบ50เลยฮะพี่ไปขับรถชนคันหน้าหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับผมโอเคอย่าลืมไปตักอาหารด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม enjoy ครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ผ่านมาครึ่งทางนะครับผมแล้วก็เราจะขอตัวไปพักกินข้าวก่อนและความสนุกนะครับผมจะทวีคูณไปเรื่อยๆรอติดตามชมครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีกับกิจกรรมทั้งดีทั้งฟรีและปีนี้เราจะพาไปเที่ยวมาเก๊ากับกิจกรรม8 ปีเสริมเฮงดวงปังรับพลังที่มาเก๊า ผู้โชคดีเพียง2ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเที่ยวมาเก๊าแบบฟรีๆกับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกทั้งกินทั้งเที่ยวเต็มเหนียวไปกับทุกความสนุกไหว้พระขอพรเสริมดวงให้ปังรับพลังกันให้เต็มที่ คุณเองก็อาจจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไป Trip นี้กับพวกเรานะครับ ติดตามรายละเอียดการร่วมกิจกรรมได้ทุกช่องทางของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
เมื่อกี้ทำไมหันมามันจังหวะมันหล่อจังไง
โอ้ยเอาเมื่อถ่ายวีอยู่
คืออย่างนี้คือพอเข้ามาข้างในเนี่ยคำถามที่เราต้องมาหาคำตอบเพราะว่ามันจะมีคำถามแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
พี่ ให้นมพี่ราคาเท่าไหร่และก็มีอีกหนึ่งท่านนะฮะที่คุณผู้ชมครับตั้งแต่เปิดรายการมาเรายังไม่เจอเขาเลยฮะ
ไม่เจอครับผม
นั่นก็คือ